สวัสดีครับ อยู่กับช่องของอิสระพระเครื่องพระลึกลับนะฮะวันนี้นะครับกลับมาเจอกันใน EP ที่ 304 กันแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ผมวันนี้นะฮะ EP 304 นะครับผมมาในราคานะฮะ500 บาททุกรายการนะครับพี่ๆมีค่าจัดส่งสำหรับเก็บเงินปลายทาง 50 บาทนะพี่ๆนะ แต่ถ้าพี่ๆคนไหนโอนจัดส่งให้ฟรีทันทีนะครับผม สำหรับช่องทางการติดต่อของผมนะฮะยังคงเหมือนเดิมเลยที่นะฮะเบอร์และไลน์ใช้ ID เดียวกันนะครับ เบอร์โทรที่ 0968326327 นะครับเบอร์โทรนี้นะอย่าลืมนะครับว่าแอดไลน์เข้ามาพูดคุยสอบถามและขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ วันนี้ 500 บาททุกรายการนะครับพี่ๆนะมีไม่เยอะนะครับ ใครชอบวงไหนรายการไหนก็ลองทักทายกันเข้ามานะครับผมมาฮะเรามาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่1นะครับพี่นะตรงหน้านี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็น พระพรหมสี่หน้านะครับพี่ๆนี่ ของหลวงปู่ดูนะครับพี่ๆนี่ ก็สวยงามนะครับด้าน ใต้ฐานนี่ก็ประมาณนี้ นะครับ สวยงามนะนี่คือรายการที่1นะครับ มาในราคา 500 บาทนะครับพี่นะนี่ก็น่าจะเป็น พระบูชานะครับ ขนาดพระบูชาขนาดเล็กนะพี่นะนี่ครับ ประมาณนี้เลยนะฮะใครชื่นชอบใครสนใจลองดูได้นะครับ ต่อไปนะครับ รายการที่2นะครับ รายการที่2ก็นี่เลยครับ เป็นหลวงปู่ทวดเหมือนกันนะหลวงปู่ทวดนะครับ ก็หลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับ รายการนี้นะครับพี่ๆนี่เป็นรายการที่2ใต้ฐานเหมือนจะมีพระอยู่ด้วยนะครับพี่ๆนะน่าจะเป็นพระเหนือพงเนื้อผงนะครับนี่เป็นรายการที่2นะครับ500 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการที่3นะครับพี่ๆมา เป็นพระสังกัจจายนะครับพี่นะโอ้โหนี่เลยนี่ พระเหนือพรหมอยู่ด้านล่างนะครับ ของหลวงปู่ดูเช่นกันนะครับพี่ๆนะ นี่คือรายการที่3นะครับ ใครชื่นชอบใครสนใจลองดูได้นะครับพี่ๆนะ500ทุกรายการนะครับ วันนี้นะราคาคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับพี่ๆนี่ครับมี2สีนะครับ แบบนี้นะฮะหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ดูปลุกเสกเช่นเดียวกันนะครับพี่ๆและนี่คือรายการที่4นะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่5นะครับพี่ๆนะ สำหรับรายการที่5จะพามาดูอันนี้น่าจะเป็น เขานะฮะ น่าจะเป็นเขาควายเผือกนะครับพี่ๆนะ เป็น ของหลวงปู่บุญนะครับเนี่ยฮะก็เก่า นี่มีการถักด้วยนะครับ แบบนี้นะครับเป็นรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6นะครับพี่ๆมา รายการนี้ก็จะเป็นทางด้านของเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับนี่ เป็นรายการที่6นะครับด้านหลังเป็นยัน5แบบนี้นะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะครับต่อไปครับรายการที่7นะครับมา รายการนี้นะครับจะเป็น ทางด้านของหลวงพ่อเงินนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะอยู่ในเลี่ยม3ห่วงแบบนี้เลยนะครับอ้อเสียงผมอาจจะได้ยินไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะใช้เสียงดังไม่ได้นะผมยังอาการเจ็บคอยังไม่หายดีนะครับพี่ๆมาครับรายการต่อไปนะครับพี่ๆต่อไปเป็นรายการที่8นะครับมารายการที่8วันนี้มีไม่เยอะนะชอบองค์ไหนรายการไหนลองดูนะครับแต่ว่า500 บาทผมบอกเลยว่าคัดให้เน้นๆนะครับพี่ๆนะนี่ครับเป็นกะลาแกะหลวงพ่อน้อยนะครับรูปราหูอมจันทร์แบบนี้นะครับพี่และด้านหลังนะครับเป็นตะกรุดนะครับเป็นฝังตะกรุดทองคำเป็นทองคำแท้นะครับเน้นย้ำนะครับพี่นะว่าเป็นทองคำแท้นะนี่ครับรายการที่8นะครับต่อไปครับรายการที่9นะครับรายการที่9นี่ครับเป็นขุนแผนนะครับของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ฮะเนื้อสวยเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังตะกรุด9ดอกนะฮะทั้ง9ดอกที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับจะเป็นทองคำแท้เช่นกันนะฮะเป็นตะกรุด9ดอกทองคำแท้นะครับพี่ๆนะมาครับรายการต่อไปกันเลย ต่อไปจะเป็นรายการที่10นะครับมารายการที่10นะครับพี่ๆก็จะเป็นทางด้านของสมเด็จนะครับตะไบทองนะครับของหลวงพ่อแดงนะฮะวัดเขาบันไดอิฐนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่10นะครับพี่ๆต่อไปครับรายการที่11นะครับรายการที่11ก็จะพามาดูนะครับอันนี้ก็จะเป็นพระกล่องนะครับ พี่เดี๋ยวนะผมขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะครับพี่ๆนี่ครับ นี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่นะปี05นะครับเป็น กล่องนี่กล่องเดิมๆนะก็ จะฝาจะหลุดนะก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่า พระด้านในนะครับพี่ๆเดี๋ยวดูนะครับแกะออกมาดูนะครับพี่ๆนะ พระด้านในนะครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับพี่ๆโอ้โหสวยเลยนะพี่ๆหลังหนังสือนะครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่11นะครับใครที่ชื่นชอบสนใจนะครับลองดูนะครับพี่ได้ไปพร้อมกล่องกันแบบนี้เลยนะครับพี่ นี่ครับเป็นรายการที่11นะครับต่อไปครับรายการที่12นะครับพี่ผมได้มา เป็นหลังหนังสือกับ เป็นปั๊มซ้ำนะครับพี่ๆเนี่ยเป็นปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับพี่อันนี้กล่องสมบูรณ์อยู่นะครับพี่ๆประมาณนี้นี่ครับกล่องเดิมๆนะครับแล้วก็องค์พระนะครับพี่ๆนี่เป็นปั๊มซ้ำพิมพ์ใหญ่นะครับสวยนะ นี่ครับเป็นรายการที่12นะครับต่อไปครับรายการที่13กันเลยนะครับสำหรับรายการที่13นี่เลยครับโอ้โหรายการนี้สุดคุ้มสุดพิเศษมากๆเลยนะครับพี่ๆนะมี ล็อกเก็ต2อันเลยนะเป็นรูปไข่เป็นกับสี่เหลี่ยมแล้วก็ตรงกลางนะครับมีพระขุนแผนนะครับของหลวงปู่ทิมนะฮะในล็อกเก็ตด้านหลังนะครับพี่โอ้โหนี่มีทั้งเป็นพญาครุฑกับนาคปกนะฮะของหลวงปู่ทิมแล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะมีตะกรุดอยู่ด้วยนะครับโอ้ สวยงามนะครับรายการที่13นะต่อไปครับรายการที่14กันเลยนะครับพี่ๆรายการที่14นี่โอ้โหนี่จะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็นหลวงพ่อเงิน วัดบางคลานนะครับปี15นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับเป็นรายการที่14ได้มาพร้อมกล่องเดิมๆแล้วก็พระนี่ครับเป็นเนื้อน่าจะเป็นเนื้ออาปาก้านะผมมองว่าเป็นเนื้ออาปาก้านะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับนี่ มาครับรายการนี้นะฮะหลวงพ่อเงิน15พร้อมกล่องนะครับสวยสดงดงามนะครับรายการนี้นะครับรายการที่14นะครับพี่ๆมาครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการต่อไปกันเลยนะครับรายการต่อไปจะเป็นรายการที่15นะครับพี่ๆมา ผมเล่นเป็นรายการนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนี่ฮะก็จะเป็นทางด้านของท้าวเวสนะครับท้าวเวสสุวรรณของหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆโอ้นี่ครับมีโค้ด3กษัตริย์ตรงนี้นะครับที่ตอกโค้ดตรงนี้สีทองทองนะครับพี่นะจะเป็นนี่ฮะหุ้มนะฮะเป็นทองนะเป็นก้นทองคำแท้นะครับนี่ฮะเป็นก้นทองคำแท้ 96.5 นะครับเช็คได้เลยนะครับพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่15นะครับต่อไปครับรายการที่16นะครับมา โอ้ยนี่เลยครับผมว่าเนื้อนี่สวยเลยนะครับพี่ๆมาครับอุ้ยนี่ครับขออภัยนะครับโดนกล้องนะพี่ๆนะนี่ครับสังเกตเห็นด้านข้างนะครับพี่จะสังเกตเห็นด้านข้างนะด้านหลังมีขุนแผนองค์เล็กผงพายกุมารฝังอยู่นะครับแล้วนี่ฮะที่ผมไม่สังเกตด้านข้างคือทำไมถึง500นะครับพี่ทั้งที่ผมไม่เคยขายราคานี้นะครับแต่อยากให้ดูความพิเศษขององค์นี้นะครับพี่นะด้านข้างนี้จะเป็นตะกรุดทองคำแท้นะครับพี่นะนี่ครับสังเกตดูนะครับนี่ฮะมี2แท่งยาวๆนะฝังอยู่เลยนะครับผมบอกเลยว่าราคานี้ถ้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับเนี่ยเป็นตะกรุดทองคำแท้จริงๆนะครับเป็นรายการที่16นะครับต่อไปครับมา รายการที่17นะครับนี่ อันนี้ก็ เป็นกลิ่งแล้วก็ขุนแผนนะของหลวงปู่ทิมนะครับนี่ ด้านหลังมีฝังเหรียญเม็ดแตงด้วยนะครับใต้ก้นของกิ่งก็จะมีพระอยู่ด้วยนะพี่นะนี่ครับจะประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับผมบอกเลยว่าความคุ้มค่าคุ้มราคานี้มีให้แน่นอนนะครับพี่นะมาครับรายการต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นรายการที่18นะครับพี่ๆมา รายการที่18อยู่กับเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับอ๋อ นี่เลยครับมีรอยจานด้านข้างนะอยู่ในเลี่ยมเก่าเลย นี่ครับปี07นะครับรายการที่18นะครับต่อไปครับรายการที่19นะครับนี่19นี่จะเป็นทางด้านของหลวงปู่ทวดนะครับทอนะฮะทอจุดหลังหนังสือนะครับหลังหนังสือแล้วก็นี่ครับเหรียญเม็ดแตงนะครับโอ้โห เลี่ยมติดกันไว้แบบนี้เลยนะครับรายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20นะครับพี่ๆ มาฮะ รายการนี้ครับ จะเป็นหลวงพ่อปานนะฮะพี่ๆนะ เป็นหลวงพ่อปานห้อยเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานด้วยนะครับพี่ๆโอ้โห รายการนี้ผมบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะครับเป็นหนุมานนะครับ ห้อยนะอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับก็ลองดูนะครับพี่ๆนะนี่ครับประมาณนี้นะครับรายการที่20นะครับ มาต่อที่รายการที่21นะครับพี่ๆมาครับรายการที่21นี่จะเป็นทางด้านของ เหรียญหล่อของหลวงพ่อทารุ่น2นะครับวัดพะเนียงแตกจังหวัดนครปฐมนะครับพี่ๆมา ก็ได้รับใบประกาศนียบัตรนะครับพี่ๆเกียรตินิยมนะครับนี่เลยครับ กับพระองค์นี้นะครับเคยติดอันดับที่1นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ๆนะนี่ครับมาพร้อมกล่องเลยอยู่ในถุงแบบนี้นะครับพี่ผิวยังแบบว่า ยังเดิมๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับและนี่ครับรายการที่21ได้ไปพร้อมใบประกาศแบบนี้นะครับต่อไปครับ22นะครับพี่ๆมาผมจะเล่น พระนะครับที่ผมเหมามาได้นะแล้วติดใบประกาศมาด้วยแบบนี้นะครับ มา นี่ครับเป็นใบประกาศนียบัตรนะครับตะกรุดนะครับหลวงปู่เอี่ยม นะครับนี่เลย รายการนี้นะครับโอ้โห นี่ฮะได้ใบประกาศด้วยนะครับโอ้โหสวยงามนะครับพี่ๆ รายการนี้นะรายการที่22นะครับต่อไปนะครับ <coughs> ต่อไปรายการที่23กันเลยนะครับพี่ๆมา นี่ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับรายการที่23นะครับมามีใบประกาศให้พร้อมทุกอันนะฮะตามคลิปวิดีโอนี้ นะครับพี่ๆนะได้พระตรงปกแน่นอนแจ้ง EP แจ้งรายการกันมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ500 บาททุกรายการและนี่คือเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับพี่ๆ มาครับต่อไปครับรายการที่24นะครับรายการที่24โอ้โหรายการนี้นะครับจะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับพี่ๆนี่ อันนี้ก็จะเป็น หลวงพ่อเงินจอบใหญ่นะครับพี่ๆนะ ก็ติดได้ใบประกาศนียบัตรนะครับพี่ๆนะโอ้โห สวยงามนะครับนี่คือรายการที่24นะครับมาฮะสวยๆเลยนะครับชอบวงไหนรายการไหนลองดูนะครับพี่นะมีไม่เยอะนะครับ EP นี้นะต่อไปครับ25นะครับมา หลวงพ่อปานนะครับรายการนี้นะครับจะเป็นเขี้ยวนะครับโอ้โหมี เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานนะครับเป็นเขี้ยวแกะนะ โอ้โหนี่เลยครับ เสือตัวนี้นะครับนี่เลยครับได้ใบประกาศนะครับพี่ๆ ใครชื่นชอบสนใจลองดูนะครับพี่ๆนะรายการนี้เป็นรายการที่ 25 นะครับผมมาใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมพี่รบกวนแอดไลน์มาได้นะครับ ต่อไปครับรายการที่ 26 นะครับ มาครับนี่นะจะเป็น หลวงพ่อเงินนะครับ ปี 15 นะครับพี่ๆก็ ด้านในนะครับพี่ๆนะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินปี 15 นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนี่ รายการนี้เป็นรายการที่ 26 นะครับพี่ๆนะ ก็สวยงามเลยพร้อมกล่องแบบนี้เดิมๆเลยนะครับ ต่อไปครับรายการที่ 27 นะครับ นี่ เป็นหลวงพ่อปานนะนี่เป็นไก่หางพวงนะครับ มีเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานด้วยนะนี่ครับก็ราคาคุ้มนะครับพี่ๆนะ นี่ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับพี่ๆนะ รายการนี้เป็นรายการที่ 27 นะครับ 500 บาททุกรายการนะครับ ต่อไปครับ 28 มา นี่อันนี้ก็จะเป็นขี่ปลาเหมือนกันแต่ว่าแกะเป็นหนุมานนะครับพี่ๆนะเป็นเขี้ยวแบบนี้เลย นะครับพี่ๆสวยๆนะนี่ รายการนี้นะครับเป็นรายการที่ 28 นะครับ ต่อไปครับรายการที่ 29 นะครับ รายการที่ 29 ก็เดี๋ยวจะมาดู เอาชิ้นเล็กๆก่อนนี่ อันนี้จะเป็นพระขุนแผนนะครับพี่ๆนะตะกรุดสองฝั่งนี้นะเป็นตะกรุดทองคำนะครับพี่ๆนะ นี่เลยครับ นี่ฮะ สวยงามนะครับพี่นะรายการนี้นะครับ รายการที่ 29 นะครับ ตอนที่รายการที่ 30 กันเลยนะครับรายการที่ 30ผมรายการนี้จะเป็นมีดนะครับพี่ๆอันนี้ผม ไม่แน่ใจหลวงพ่อนะ นี่ครับฝักเป็นไม้เนี่ยด้ามเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ชักออกมาโอ้โหเป็นมีดอะไรเนี่ยรูปทรงแปลกๆแบบนี้ก็เก่าดีนะพี่ๆนะรายการนี้นะครับเป็นรายการที่ 30 แล้วกันใครชื่นชอบใครสนใจลองดูนะครับพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่ 31 นะครับมา รายการที่ 31 เป็นประคำนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะผมถ่ายไม่ละเอียดในคลิปนี้นะครับพี่ๆผมใช้เสียงเยอะไม่ได้จริงต้องขออภัยด้วยนี่ครับรายการที่ 31 นะครับเป็นประคำนะเป็นนั่งพานหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อไปครับรายการที่ 32 นะครับนี่ก็จะเป็นลูกประคำเหมือนกันประคำข้อมือนะจะเป็นประคำข้อมือสั้นๆนะครับหลวงพ่อแดงนะฮะ2503นะครับเนื้อสีเงินแบบนี้นะครับ รายการที่ 32 นะต่อไปครับรายการที่ 33 นะครับพี่ๆนี่ก็จะเป็นประคำหลวงพ่อกลวยนะครับโอ้โหนี่เลยครับสวยๆแบบนี้นะ รายการนี้นะครับ รายการที่ 33 กันเลยนะครับพี่ๆนะต่อไปครับรายการที่ 34 นะครับมา นี่ครับ34นะครับเป็นกิ่ง นะครับ ก็ดูลองดูนี่ครับพี่ๆนะนี่เป็น กิ่งสวยๆเลยนะครับนี่ก้นถ้วยนะเป็นกิ่งปาวเลสก้นถ้วยนะครับพี่ๆนะรายการที่34นะครับมาครับ รายการต่อไปกันเลยนะครับพี่ๆนะรายการที่35นะครับมาอยู่กับทางด้านของ ตะกรุดคู่นะครับหลวงพ่อกลั่นโอ้โหรายการนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆนะมีใบประกาศให้ด้วยนะครับหาค่อนข้างยากเลยนะพี่ๆนะ นี่ครับ รายการที่35นะต่อไปครับรายการที่36นะครับ นี่ครับรายการที่36จะเป็นพระกล่องนี้เลยนะครับพี่ๆนะเป็นกล่องของพระครูวิมลคุณากรหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนี่ครับพี่ๆนะมาพร้อมกล่องกำมะหยี่แบบนี้เลยนะครับโอ้โหและพิเศษตรงไหนครับเนี่ยนี่เลยครับพี่ๆนะนี่ครับเหรียญนี้ปี2466นะครับตรง นี่ครับตรงนี้นะสีทองทองนี่คือแผ่นทองนะครับพี่ๆนะเป็นทองแผ่นทองคำแท้นะครับพี่ๆนะเป็นแผ่นทองคำแท้นะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับพี่เป็นทองคำแท้จริงๆนะครับสามารถเช็คได้นะครับเป็นรายการที่36นะครับต่อไปครับรายการที่37ครับพี่ๆมา ปึ๊บมานี่เปิดมานี่จะเป็นเหรียญราชการนะครับพี่ๆนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกว่ารุ่นอะไรนี่ครับพี่ๆนะนี่ก็จะเป็น เหรียญราชการที่9นะครับพี่ๆด้านหลังครับ นี่ก็จะเป็นตัวเลขนะครับอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็น ของจังหวัดนะครับพี่ๆแต่ละจังหวัดนะโค้ดตัวนี้นะครับพี่ๆมาครับรายการต่อไปกันเลยนะครับพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่38นะครับพี่ๆมา38เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับรายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อม ห้อยพระปิดตาหลวงพ่อเดิมแบบนี้นะพี่ๆนะรายการนี้นะครับรายการที่38นะครับต่อไปครับรายการที่39นะครับพี่ๆ39นี่คือ อันนี้จะเป็น ลูกอะไรไม่แน่ใจนะครับพี่ๆนะ นี่ครับจะเป็นพระปิดตานะครับเป็นก้อนๆแบบนี้นะครับพี่ๆนะ ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะครับพี่ๆมา รายการนี้เป็นรายการที่39นะครับต่อไปครับรายการที่40กันเลยนะครับพี่ๆมาครับรายการที่40นี่ก็เป็นกล่องกำมะหยี่โอ้โหนี่จะเป็น เหรียญหลวงปู่ไข่ วัดเชิงเลนนะครับพี่โอ้โหนี่จะเป็น มีทองคำนะครับ รายการนี้นะเป็นแผ่น ทองคำนะครับโอ้โหอยู่ในนี้เก่าอยู่นะพี่ๆนะ นี่ใครชอบใครสนใจลองดูนะครับรายการนี้นะฮะเป็นรายการที่40นะนี่ฮะเห็นไหมครับแผ่นทองอยู่ตรงนี้นะทองคำแท้นะครับวินาแจ้งไว้เลยนะครับการันตีได้เลยนะครับว่าเป็นทองคำแท้นะครับต่อไปครับมารายการที่41นะครับมาครับรายการที่41ผมจะพามาดูทางด้านของนี้เลยอันนี้จะเป็นพระพิฆเนศนะแกะจากหิน นะฮะเป็นหินนะครับแกะนี่โอ้โหสวยงามเก่าเลยนะครับตั้งหิ้งได้เลยนะเป็นพระพิฆเนศนะครับรายการที่41นะครับต่อไปครับ42มาครับชุดหลวงปู่โต๊ะนะอันนี้มีเหรียญหนึ่งนะครับแล้วก็มีกิ่งองค์หนึ่งนะครับพี่ๆนี่2องค์สวยๆนี่ครับ รายการนี้นะ รายการที่42นะครับมีเหรียญหนึ่งครับเหรียญล้อแม็กหรือเปล่านะครับลองดูนะนี่มียันข้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับรายการที่42นะครับต่อไปครับ รายการที่43นะครับมา มีเป็นชุดให้เลือกเลยนะครับชอบแบบไหนก็ลองดูนะฮะ2522หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับมี3องค์นะ รายการนี้นะครับนี่มีกิ่ง1องค์นะครับแล้วก็มีสังกระจาย1องค์นะครับนี่ แล้วก็มีพระชัยวัฒน์นี่องค์เล็กๆน่ารักนะครับพี่ๆนะ นี่ครับประมาณนี้นะครับใครชื่นชอบใครสนใจก็ลองดูนะครับรายการนี้เป็นรายการที่43นะครับต่อไปครับรายการที่44นะครับมา รายการนี้จะเป็น เหรียญโอ้โหนี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนะเป็นเหรียญปี 2511 นะครับนี่ฮะก็อย่างที่แจ้งไปเลย นะครับนี่มีทองคำนะครับพี่ๆนะมีแผ่นทองคำแปะอยู่นี่ตรงนี้เลย สวยงามนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่ 44 นะครับพี่ๆมาครับเดี๋ยวเรามาดูรายการต่อไปกันเลยนะครับเดี๋ยวเก็บไว้เหมือนเดิมนะพี่ๆนะนี่ครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ ต่อไปรายการที่ 45 นะครับมา ผมว่าผมเหมือนจะได้มา3เหรียญนะ นี่ครับ เนี่ยฮะที่เป็น เหรียญของหลวงปู่โต๊ะตรงนี้นะครับพี่ๆนะผมบอกเลยว่านี่ครับที่เป็นสีทองทองเนี่ย เป็นทองคำเช่นกันนะครับพี่ๆนะทองคำแท้เลย นะครับนี่คือรายการที่45นะครับต่อไปครับมารายการที่46นะครับพี่ๆ มาครับอีกหนึ่งเหรียญนะฮะของหลวงปู่โต๊ะโอ้โหเหรียญนี้พิเศษเลย เหรียญนี้มีลงยาด้วยนะครับลงยาแล้วก็เป็นแผ่นทองด้วยนะพี่ๆนะ นี่ครับเป็นรายการที่46นะครับพี่ๆมาใครชอบใครสนใจลองดูนะครับต่อไปครับรายการที่47นะครับ นะครับ47มานะฮะรายการนี้ก็จะเป็นหลวงปู่โตนะแต่ว่าตรงนี้จะเป็นเหรียญนะครับพี่นะโอ้โหวันนี้ ใครชอบหลวงปู่โตใครชอบ แบบนี้นะครับลองดูเพราะว่าราคาได้คุ้มนะครับพี่นะเนี่ยครับ500นี่ฮะยกทั้งกล่องไปแบบนี้มีถึง3องค์นะบางอันนี่โอ้โห คุ้มค่ามีใบประกาศมีอะไรด้วยนะครับลองดูนะครับ <coughs> นี่ครับ อันนี้จะมีชัยวัฒน์ด้วยนะครับพี่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันนะจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่นะมาครับรายการต่อไปนะฮะ ต่อไปเป็นรายการที่48นะครับมาฮะรายการที่48อยู่กับพระบูชานะครับที่เป็นพระพิฆเนศนะครับองค์นี้นะ นี่ครับรายการที่48นะครับก็สวยงาม นะครับพี่เป็นโลหะโลนะเก่าๆเลยนะครับต่อไปครับรายการที่49นะครับอันนี้ <coughs> เป็นตะกรุดนะครับพร้อมใบประกาศของหลวงปู่สุข นี่ครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับพี่ๆนี่ โอ้โห รักเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่48นะใครชื่นชอบลองดูนะครับติดใบประกาศนียบัตรด้วยอันดับที่1นะครับ ต่อไปรายการที่50นะครับพี่ๆมา รายการที่50นี่เลยครับโอ้โหเป็นอีกหนึ่งชุดนะ หายากนะครับพี่ๆนี่ อันนี้มีพระกิ่ง ชุดของหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆนะนี่เลยครับสวยๆเลยแล้วก็ มีเหรียญ2เหรียญนะครับนี่เหรียญหนึ่งฝั่งนี้ฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ สวยงามนะพี่นะรายการนี้นะโอ้โหเห็นแล้วชอบเลยนะครับ ฝั่งนี้แกะยากเลย อ่ะพยายามให้ดูนี่ นะครับรายการที่50นะครับพี่ๆมาชอบองค์ไหนรายการไหนลองดูนะครับผม มาครับรายการต่อไปครับรายการที่51นะครับพี่ๆมาฮะโอ้โหสุดคุ้มเลยนะครับหลวงปู่ดูนะมีทั้งกิ่งกับรูปหล่อด้วย นะครับมาดูกิ่งกันก่อนนะครับพี่ๆรายการที่51นะใครไวใครได้จริงๆนะผมขอแจ้งตรงนี้ก่อนเลยนะครับต่อไปครับ52ครับพี่ๆนี่ ไปไวเลยนะครับต่อไปครับ ขออภัยนะครับรายการที่51นะครับต่อไปครับรายการที่52โอ้โหอันนี้ เป็นชุดกรรมการของหลวงปู่ทิมนะมีเหรียญ8รอบแล้วก็เหรียญเจริญพรบนเจริญพรล่างไปกันแบบไวเลยนะครับใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มานะส่วนใครที่มั่นใจว่าชอบนะครับผมบอกเลยว่าใครให้สัญญาณปิดก่อนนะผมให้คนนั้นเลยนะครับใคร ดูรูปภาพเล็งนานพิจารณานานนะปิดก่อนไม่รู้นะครับผมให้คนที่แบบว่าปิดนะครับคำว่าปิดนะครับพี่นะ นี่ครับ นี่ฮะรายการที่52ต่อไปนะครับรายการที่53นะครับมาเลยนะฮะต้องไวนะครับ ใครอยากได้ต้องไวนะพี่นะพระสวยๆนะครับแบบนี้นะครับนี่คือเหรียญนะครับเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับวัดกลางบางแก้วเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับพี่ๆ นี่ครับมาก็วันนี้นะครับพี่นะผมมีมาให้รับชม53รายการรายการละ500บาทนะครับเนี่ยฮะใครชอบใครสนใจลองดูนะครับเบอร์โทรติดต่อตามนี้เลยนะครับ0968326327นะครับวันนี้ก็ขอกราบตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาเจอกันใหม่ใน EP หน้านะสวัสดีครับ